เอามารีทั้งหกมารวมกัน ได้เป็นลูบี้ เปิดประตูสู่อาเซียน ปิ้ง เฮ้ย
ยังมีผู้ชมอีก เก้าสิบหกจุดสองเปอร์เซ็นต์ นะครับที่ยังไม่ได้ติดตามผมเนาะก็ฝากติดตามด้วย คือตอนนี้นะครับ Discord ของผมก็มีช่อง fan art แล้วก็ส่งมาได้นะ
แล้วผมอยู่กับผม mawinchannel นะครับ ก็วันนี้ก็จะมา ทำดาบโอเด้งคู่กันนี่เป็นไงเฟี้ยวนี่ไงดาบโอเด้งคู่นะครับเป็นโหโคตรเท่เหลือเกินนี่เป็นไงโอ้ตึงตึงจัดนี่นะครับดาบโอเด้งคู่หยอกหยอก อ่ะครับทุกคนเปิดมาแล้วก็อุ้ยเจอโปรด้วยแหละ
กินน้ำให้หมดก่อนที่มัน
เฮ้ยโอ้โหโปรฟาร์มโบนแน่เลย ผมไปฟาร์มมาร์ดาบ ดาบดาบยามะกับดาบทุชิตะครบสามร้อยห้าสิบแล้วนะเราก็ไปรับ quest กันเลยดีกว่า
พี่วีนกินน้ำให้หมด
มา คอนโด ได้เวลาคุยกับ ใคร เออนั่นแหละคริปโตมาสเตอร์ แฮ่ไม่น่าใช่ ชุดเดียวเพนานี่ไงทุกคนเปิดแล้ว วันนี้เขาไม่มีเรียนกันหรอ มา โอ้เข้ามาได้แล้วนะนี่ อุ้ยทำ quest ได้ด้วยอ่าเราทำทุชิตะก่อนแล้วกันว่าทุชิตะมันง่ายกว่าเนาะ เฟสเพียว ด็อกลีเจน โอเค quest แรกนะครับด้วยความที่ผมหาข้อมูลมาดีแล้ว คุยกับ ไอ้นี่เรือ คนเช่าเรือ เราดูก่อนเรามีผลดอไหมถ้ามีผลดอเราก็จะกิน เพราะแบบมันหาเอ้ยมีดอด้วยกินเดี๋ยวรออะไร อืม กินเลย นี่ไงสะดวกสบายขึ้นเยอะชีวิตมีประตู มาทุกคน เรามาคุยกันที่ อันแรกเลย ปึ๊บอ๋อไม่ใช่ตรงนี้ตรงนู้น <laughs> ชึบชึบ ฟดึบฟดึบฟดึบฟตีดึบ ชึบ ผมไม่มั่นใจว่าแบบคุยกับอันไหนนะ อุ๊ยล่วงไอ้เจ๊ เฮ้ยอ่าเนี่ยคุยได้ละ กดต่อไปกดต่อไปพาราดอนมี โอเค ผมไม่รู้ว่าคุยกับอันนี้ได้หรือเปล่าแหละก็เลยแบบมันมันน่าจะยาก มันน่าจะรอนานนะก็เลยมานี่ด้วย มามาขอด อุ้ยอะไร แม็กมาจ้ะ ปล่อยแล้วแถวนี้ พาราดอนมี โอเคเรียบร้อย อันนี้น่าจะไม่มีแต่ว่ากดดูก่อนก็ไม่เสียหาย เฮ้ยไม่ใช่ ฟีดอันยอกครับ อ่าไม่มี เอ ที แล้วกัน น่าจะมีอยู่ ต่อไป ต่อไป เนี่ย ครบละ โอเค เราได้อะไรมาวะ เราได้ นี่นะครับ อะไรวะ อาลูคาด fragment เออ ไปเดี๋ยวรับไปต่อไปกันเลยดีกว่า แมนชั่น แมนชั่นอยู่ไหน นี่ไง เอ้ย อันนี้มัน mountain นี่ไง Castle of the Sea เกิดแล้วทุกคน warp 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 มามามา ต้องตีละไม่ได้ละ ต้องได้ มามามาต้องมาตีต้องมาตี นี่ไงเกิดแล้วโหเป็นไงเซิร์ฟธรรมดาแป๊บเดียวก็เกิด มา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 คนดูเกิดแล้วเกิดแล้วเกิดแล้ว Castle of the Sea ขอให้ไม่โดนแย่งแค่นั้นพอ นะ เดี๋ยวเดี๋ยวเราเราแย่งคนอื่นดีกว่า ปังอุ้ยไม่ได้ ขอตัวเดียวตัวเดียวพอ โอเคแล้วจะได้แล้วนะหรือเปล่า โปนโปนเอ้ยเจอโป โปแย่ง เฮ้ยโป ไอโปเวนเอ้ย ใช่ใช่ แม่มโอโปสองตัวเลยเดี๋ยวจะเชื่อ โอ้โหไม่ได้เลย เอ้ย ได้อยู่โอ้ไม่ได้ว่ะได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ โปนี่โหยโปวีน เฮ้ยตัวนี้ตัวนี้ขอ เฮ้ยไม่ได้ไม่นะโอเคอย่างน้อยเราก็ได้ อากาศ fragment นะ อากาศ fragment โอเคได้มาสองอันละ อันสุดท้ายนะครับก็แค่ไม่มีอะไรมาก คาบอส แม่ใหญ่ใช่ไหม เฮ้ยเซิร์ฟนี้แม่ใหญ่เกิดหรอแต่ผมว่าฆ่าได้หรือเปล่านะ โหก็มีคนน่ะ โอ้มันฆ่าไม่ได้แน่เลย โหอยากเข้าอ่ะ บิ๊กมัมอยู่นะ เขาจะโอเคให้เราหรือเปล่า เฮ้ยแต่บิ๊กมัมอยู่ไหนก่อน เดี๋ยวอยู่นี่ ทำได้ผมว่าผมจะไป on เซิร์ฟส่วนตัวละ ต้องได้แล้วแหละต้องได้แล้วต้องได้แล้ว โอ้เอ้ย loading แล้วคนดูมันคือ loading เอ้ามาแล้ว เฮ้ย เนี่ยได้แล้ว มามาคบไฟใช่ไหมนี่เลย เอาเอาหมัดมามาตบมาเดี๋ยว ง่ายดิ รู้สึกดีจุย เพชรที่ตาจะเสร็จแล้วคนดู มาแล้วเสร็จแล้วอันที่สอง ชึบ อุ้ยกระดูกซ่า ไม่ใช่เพื่อนบุ๊กด้วยนะเนี่ย กระดูกคนละแบบ มาอันสุดท้าย อยู่ไหนวะ อ๋อนี่ไง เฮ้ยเฮ้ย อะไรผลแสง เฮ้ยนี่ไงมีบอสแสงแล้วมีบอสใช้ผลแสงแล้ว โห บอสมาว่ะ เฮ้ยเดี๋ยวตกเกาะไม่ได้ เกาะนี้ก็อยู่ด้านล่างก็เป็น เกาะเรือผีไม่ใช่ดิด้านล่างน่าจะเป็นเกาะบิ๊กมัมมั้ง ผมเคยเห็นเพื่อนอยู่ อ่ะ เฮ้ย ไม่มีเคนซะด้วยเมื่อกี้ อาชีโมะ ว่าตายละ เออโอเคสวย ครับประตูสู่สวรรค์ แคปรูปไว้หน่อย แกะ โอเคแคปละ เอาแคปอีกสักรูปบ้าง แกะ แคปดิ แกะโอเค ไปกัน เย้ ได้เสร็จแล้ว สึกภูมิใจ <laughs> นี่หนึ่งเนี่ยได้มาสามมาแล้วคนดูไปเดี๋ยวทำ quest ยามะต่อเลย quest อะไรนะ อ่า อ่ายามะเออเดี๋ยวเปลี่ยนดาบยามะก่อนเพื่อเป็นสิริมงคล ไม่เกี่ยวหรอก <laughs> ยามะยามะ ไหนๆก็ได้แต่กินผลดอด้วยเลยละกัน ขอยังไงก็ต้องใช้อะเนาะ เอ้าผมไม่มีดอ ชิบหายละ มีดอแค่เดียวนี่ว่ะ เปิดเที่ยว โอเค ให้มอนฆ่าเราจนเกือบตาย มอนไม่เกิด อ๋ออยู่ด้านล่าง อ๋อนี่สปอนมาละ มาถึงก็เอาเลย เฮ้ยแปลกๆละเริ่มแปลกๆละ แปลกๆนะ ใช่ใช่ป่ะน่ะ มันเริ่มแปลกๆนะเพื่อน เพื่อน love มอนเพื่อน love มันแปลกๆนะ สักรอบสักรอบ หรือว่าเราต้องติดส่วนไว้หน่อยนึงหรือเปล่าเออนี่ติดส่วนไว้ละ เฮ้ยฮึบ ฮึบ ฮึบ เฮ้ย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  เฮ้ย quest quest แปลกๆเฮ้ยมันแปลกๆว่ะ เดี๋ยวนะ ทำไมมันแปลกๆอย่างนี้ เฮ้ยใช่เหรอ มันมันบั๊กหรือเปล่า หรือว่าแบบหรือว่าผมทำ quest ผิดวะ ต้องรับใหม่ Pain and Suffering คือยังไงเข้าใจ อ่ะเอ้าอหย่างวะเฮ้ยอะไรอ่ะได้แล้วแค่เนี้ย โอเค ผมตายไปสองรอบ บั๊กฮะสรุป <laughs> โอเคได้มาสี่อันละเดี๋ยวผมขอไปแลกผลประตูในเซิร์ฟธรรมดาก่อนนะทุกคน ผมขออะไรนะแบบได้เวลาพึ่งดวงของตัวเองละ เราต้องทำเดินวนรอบเสาสามรอบ สองเสาแล้วนะหนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง หนึ่ง
กินน้ำหมด
สาม โอเค ขอเช็คผลหน่อยแบบผลเอ้ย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  ต้องขอเช็คผลเช็คผล เอ้ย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 กดผิดเผื่อซื้อกิโลอุ้ย โอ้โหแป๊บนึง แต่กิโลไหมโอ้ผมขอผลดอได้ไหมดอขอดอหน่อยขอดอดอ please ขอดอประตูต้อง ไดมอนด์ โอเค เอามีแล้วด้วย อืมมากินเลยแล้วกันท้อแท้ หมดไฟ งาม ผมได้คนแรกแล้วอุ้ยดอเอาไปเลยเควกเพื่อนเลิฟ โอ้โห ภูมิใจดิ ได้ดอมาแล้ว โอเคคนดู ตอนนี้ก็ได้เข้ามาในเซิร์ฟ วี อาร์ ที เป็นที่เรียบร้อย ทำเป็นเล่น ทำวันเดียวก็ได้นั่น quest สองดาบหรือเปล่าหรือยากตอนสุ่มโบนนั่นแหละโอ้โหไม่มีโบนให้สุ่ม มา Case of Mystery นี่ไงโอ้โหไม่ได้นอนบอสแอดมินเกิดใครเสกวะหยอกหยอก อืม หามารอบๆกันเลย ไม่มีเลยเหรอมีให้หน่อยสักตัวก็ดี นี่ไงผมเจอแล้ว Haunted Castle นี่เองโอ้โห เกือบปิดเกมทิ้งละเกือบรีเกมใหม่ละ คนดูคือ ผมมีเรื่องจะพูดว่ะคนดู คือแบบ คือผมแบบ ใช้ skill C นะแบบไล่หาเกาะประมาณสี่รอบแล้ว สี่รอบเลยแต่ว่าก็เอ้ยเกาะนี้ยังไม่ได้หาเลยแต่มันไม่มีอะไรอ่ะใช่ไหม มันไล่หามันสี่รอบแล้วโอ้โหท้อแท้แบบหาสี่รอบแบบเกินชั่วโมงอ่ะแล้วก็มีแบบ full moon full moon เกิดแล้วอ่ะโอ้โหดู ดู แล้วแบบ elite ยังเกิดอะแบบบอสเกิดทุกตัวแล้วมั้งเนี่ย แบบแล้วแล้วคือแบบ แล้วมันไปอยู่ไหนกันอ่ะ พอร์ตเหรอ เนี่ยคนดูแบบ แอดมินรังแกฉันนะคือผมแบบไล่ดูแบบทีละเกาะแบบประมาณสี่รอบแล้วอ่ะไม่ไม่ประมาณดิแบบใช่เลยอ่ะสี่รอบอ่ะ แบบมันแม่งบั๊กเว้ยโอ้โหแบบอยากจะร้องไห้ คนดู อะไรอ่ะผมกดลองเสียงโชคตัวนู้นแล้วแม่งสีชมพูติดด้วย คนดู กูท้อ ยอมแพ้ ครับ ทุกคน ตอนนี้ ผมก็ได้ อาลูคาดเออ fragment มาเพิ่มอีกอันหนึ่งแล้ว ก็เหลืออันสุดท้ายแล้วคนดู ก็ไปทำ quest กันเลย เออ เติร์ดเชียล เฟียเดลิเปอร์ อะไรทุกคน ก็ตอนนี้นะครับเราก็ได้อีเซีย มาแล้ว ใช่ไหม เอา เอา ไปละ แล้วก็ให้บอสตีเรานะครับ ตีสิ เอ้า เฮ้ย มาแล้วเรามาอยู่ในนรกแล้วคนดู โหเสียวตกเกาะ เอามาสตีเลย ถ้าจะปลอดภัยกว่าเยอะ เอ๊ะอันแรกผ่านไป อ๋อไม่ใช่ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย โอเคที่สองผ่านไป อันสุดท้ายอันสุดท้าย เฮ้ย มีบอสด้วย ผลยานี้ยานี้ มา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  แฮปปี้เลนพา เออเออ ทุกคน ความสำเร็จ เจ้าอยู่แค่เอื้อม หนทางสู่ราชาโจรสลัด เออ สุดท้าย ขั้นตอนสุดท้ายครับ เผา เผา แล้วก็ เอามารีทั้งหกมารวมกัน ได้เป็นรูบี้ เปิดประตูสู่อาเซียน ปิ้ง เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยบอสมาแล้ว เฮ้ยทำไมตีบอสไม่เข้า มาต้องใช้ดาบอย่ามาตีเท่านั้นใช่ไหม คลิปบอกมา ทุกคน ทุกคนอยู่แค่เอื้อมมันอยู่แค่เอื้อม ทุกคน อืมยามาคู่ เฮ้ยเออยามากับทูชิตา อืม บอสเลือดน้อยน้อย เออแต่ก็ดีละ เรียบร้อย อ้าว อุ้ยอุ้ยกระดูกอะไรเนี่ย ได้มาแล้ว ว้าว อันนะครับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับผมผมก็ได้เคยดูว่าคาตาน่ามาแล้วแบบแบบดูนะ ไปแล้วบ๊ายบาย